สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อปอปอนะ เพิ่งเรียนจบมาได้ปีกว่าๆ ตอนนี้นะหรอ เป็นพนักงานประจำ แต่ก็มีความสุขดีนะ ได้ใช้ชีวิตที่เพิ่งกำลังจะเริ่มต้น กับความฝันที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่ทุกคนคะ เราทำความฝันนั้นสำเร็จแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรากู้ซื้อบ้านผ่านกับทางธอส.แล้ว ทุกคนคงคิดใช่ไหมล่ะคะว่าผ่อนไปใช้ไปเดี๋ยวก็หมด เฮ้ย แต่เนี่ยยังไม่ใช่จุดจบของความสงบสุขหรอกนะคะ ความปั่นป่วนมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นต่างหากเพราะโลกไซเบอร์ที่เต็มไปด้วยพวกแก๊งมิจฉาชีพ คอลเซ็นเตอร์หลอกลวง ทำลายชีวิตคนอื่นโดยใช้วิธีมักง่ายและเห็นแก่ตัว มาค่ะ ตามมาดูชีวิตของปอปอหลังจากนี้ ว่าจะรับมือกับคนพวกนี้ยังไง แต่ก็ดูไว้เป็นบทเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ โทรมาจากธนาคารธอสนะคะ ขณะนี้กำลังเรียนสายคุณปอปอใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ก่อนอื่นต้องเรียนให้ทราบก่อนนะคะว่าทางธอสมีมาตรการช่วยเหลือผู้กู้รายใหม่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท แต่ก่อนอื่นขออนุญาตขอทราบเลขบัตรประจำตัวประชาชนและบัญชีธนาคารผู้กู้ก่อนค่ะ
ทำไมต้องตรวจสอบใหม่คะในเมื่อทางธนาคารน่าจะมีข้อมูลอยู่แล้ว
เนื่องจากว่าเป็นมาตรการของธนาคารค่ะ ตามที่ได้แจ้งให้ทราบไปเมื่อครู่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอเช็คดูก่อนว่านี่ใช่เบอร์โทรศัพท์ของธอส.จริงหรือเปล่า
ไม่ต้องเช็คหรอกค่ะ คุณปอปอเชื่อใจได้ เพราะมาตรการของธนาคาร เรามีความต้องการที่จะช่วยเหลือผู้กู้รายใหม่จริงๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอเช็คกับทางแอดมินศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมว่าเป็นข่าวจริง ข่าวปลอมหรือว่าข่าวบิดเบือน
คุณปอปอคะเงินที่ทางธนาคารจะโอนเข้าบัญชีเป็นจำนวน 2,000 บาทเลยนะคะ
อืม ก็ได้ค่ะ
รอสักครู่นะคะหลังจากวางสายเจ้าหน้าที่จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีให้คุณปอปอค่ะ ทางธอสยินดีให้บริการหากมีข้อสงสัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 082-946-4808 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ผ่านไป3 นาทีแล้ว ทำไมเจ้าหน้าที่ยังไม่โอนเงินกลับมาเลยอะ รู้สึกแปลกๆตั้งแต่แรกเลย เขาจะเอาข้อมูลบัตรประชาชนเลขบัญชีเราไปทำไมอะ ไหนขอเช็คดูหน่อยสิ ว่าใช่มิจฉาชีพหรือเปล่า แอดมินไลน์ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ขอลองดูหน่อยละกัน สวัสดีค่ะแอดมิน พอดีว่ามีเบอร์ 082-946-4808 โทรมาแจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากธอส.ค่ะ ให้แจ้งเลขบัตรประชาชนกับเลขบัญชีธนาคาร แล้วทางธอส.จะโอนเงินให้จำนวน 2,000 บาทค่ะ ฮะ เป็นข้อมูลเท็จเหรอ เป็นข่าวปลอมเหรอ ตั้งสติ ใจเย็นๆนะปอปอเราต้องมีทางแก้ไข ใช่สิ โทรบอกเพื่อนดีกว่า เขาเรียนกฎหมายมา น่าจะให้ข้อมูลเราได้ โทรตอนนี้เลย
ว่าไงปอปอ
เขาเพิ่งโดนมิจฉาชีพโทรมาขอข้อมูลส่วนตัวพลาดมากที่ให้ข้อมูลไปแบบไม่คิดให้รอบคอบเลย บอกว่าโทรมาจากธอสเขาก็กู้เงินซื้อบ้านผ่านธอสผ่านพอดีไง แล้วเขาบอกว่าจะโอนเงินให้ทันที2,000 บาท เป็นมาตรการช่วยเหลือผู้กู้รายใหม่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ว่าก็ต้องให้เลขบัตรประชาชนกับเลขบัญชีธนาคารก่อน คือเขาให้ไปแล้วด้วย ทีแรกอะก็แปลกใจนะ แต่พอเขาบอกว่าจะโอนเงินให้ทันที เขาก็ไม่มีความลังเลเลยเขาก็ให้ไปเลยอะ
ปอปอใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวเราช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่างมีสติไปด้วยกัน ก่อนอื่นเลย ปอปอต้องโทรไปที่เบอร์ 1441 บชสอท เพื่อแจ้งความไปยังเจ้าที่ตำรวจก่อน เขาจะได้ประสานงานไปยังธนาคารที่ปอปอใช้อยู่ ให้เขาอายัดบัตรไว้ก่อน ปอปอไปติดต่อที่ธนาคารไว้ด้วย ส่วนการแจ้งความนั้น ปอปอแจ้งความออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงเลย หรือว่าถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวเราค่อยไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกันนะ
ขอบคุณมากนะสปเขารู้สึกมีความหวังมาก อืมโอเคเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเขาบอกนะ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ มีเรื่องจะแจ้งความค่ะ โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกว่ามาจากธอสจะโอนเงินเข้าบัญชี2,000แต่ว่าต้องแลกกับเลขบัตรประชาชนแล้วก็เลขบัญชีค่ะ ให้ไปแล้วด้วยค่ะคุณตำรวจ
ทางเจ้าหน้าที่รับทราบแล้วนะครับ และจะดำเนินการให้เร็วที่สุด แต่ทางเจ้าหน้าที่นะครับ อยากให้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความกับสำนักงานตำรวจอีกครั้งนะครับ แล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้ด้วย หลังจากนี้เนี่ยผมจะรีบติดต่อดำเนินการทางธนาคารให้นะครับ เพื่อที่จะอายัดบัตรให้นะครับผม
โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณตำรวจ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันออโรราข่าวเช้าทันทุกสถานการณ์ วันนี้นะคะมีรายงานข่าวเรื่องธอส ใช้เบอร์ 02 946 4808 โทรสอบถามเลขบัญชีเพื่อโอนเงินให้จำนวน 2,000 บาท โดยทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส สังกัดกระทรวงการคลัง พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จค่ะ จากที่มีการเผยแพร่ข้อมูลว่า ธนาคารอาคารสงเคราะห์ใช้เบอร์ 082 946 4808 โทรหาลูกค้า เพื่อสอบถามเลขบัญชีและบัตรประชาชน ในการโอนเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนละ 2,000 บาท ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.สังกัดกระทรวงการคลัง ได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าหมายเลขดังกล่าว ไม่ใช่หมายเลขของธอส.หรือผู้ปฏิบัติงานของธอส.แต่อย่างใด ซึ่งขณะนี้สามารถติดต่อไปที่หมายเลขดังกล่าวได้แล้ว จึงขอแนะนำให้ประชาชนสอบถามธนาคารต้นเรื่องทุกครั้ง ก่อนที่จะให้ข้อมูลใด ๆ เพื่อเป็นการป้องกันภัยจากมิจฉาชีพ ดังนั้น ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือส่งไปยังผู้ที่จะแชร์ข้อมูล หรือว่าบอกกล่าวในช่องทางออนไลน์ สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน และพบกันใหม่วันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาตรง กับรายการข่าวเช้าทันทุกสถานการณ์ สวัสดีค่ะ